สองตัวกำลังทะเลาะกันอยู่ มีการย่องมีการย่องมีการย่อง มีการย่อง อยู่ทำเดียวกันไม่ได้นะครับ ตอนนี้จะจ้องออกแล้วเชือกออกแล้ว ตัวสีเทานะครับน่าจะแพง เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม ย่องละย่องละย่อง ย่องละย่องละ ย่องช้าช้าย่องช้าช้า ยกตูดยกตูดเตรียมวิ่งเตรียมวิ่ง เตรียมวิ่งครับเตรียมวิ่ง ทะเลาะกันนะ ยังยังยัง ยัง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  <coughs> จะทะเลาะกันไปถึงไหน ตัวนั้นก็ย่องแล้วย่อง <laughs> ย่อง โอ้โหดูตาแมวนะตัวนี้ ตาไม่เท่ากันนะโดน ตัวนู้นไปแล้วนะ ก็ บริเวณนี้ก็มีหลายตัวนะมากินอาหารบริเวณนี้นะฮะ แต่วันนี้ไม่มีอาหารให้กินนะครับทะเลาะกันอีก กินอะไรวะ โหดูงาดูลายมันนะสวยงามจริง ลายพันธุ์อะไรเนี่ย เมื่อกี้นู้นสีเดียวนี่สองสีนะฮะ ลายเสือหรือเปล่า โอ้ดูหางมันนี่พี่น้อง แมวลายเสือ สังเกตที่หางนะครับ ดูนั่งดูนั่ง ที่เดิมครับไล่ตัวนู้นออกไปแกมานั่งที่เดิมตรงนี้ เพื่อเห็น นี่นะครับ ดูหางนะครับหางเป็น นี่ครับดูหางเขา ก็คือน่ารักเหมือนกันนะครับตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยนะครับ ขึ้นไปหลังคานะบริเวณนี้ ดูนะครับเขา ผมจะเกลี้ยงอันนี้ไปนะลองดูนะ จะเป็นไงบ้าง หูเขาดีมากนะหูโอ้โห เยี่ยม ลายเสืออะไรเนี่ย แมวที่หมู่บ้านนะครับ เอ้ยโหดูความน่ารักของเขาไวมาก อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย เฮ้ยเฮ้ยดูลายเขาดูลายลายลาย ยังกับลายเสือนะครับ ไปละไปละ ไม่นั่งคุยด้วยละ ก็คนไหนที่ชอบแมวก็อย่าลืมกด subscribe ติดตาม ติดกด subscribe ทางติดตามทาง YouTube นะครับช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อด้วยนะฮะนี่ตัวนั้นมาแล้ว โอ้โหดู ดูนะ ไม่มีอาหารแล้ว นี่ แมว นี่ฮะ เฮ้ย สิ่งที่ที่เดิมนะครับ คันเล็บอีกแล้ว เฮ้ย ไปนั่งขี้อ่ะ เอาไปเยี่ยวหรือเปล่า ไปเยี่ยวใส่นะ มาบริเวณนี้เป็นของฉัน โอ้โห ดูมัน โอ้ ก็นะครับ ขอบคุณครับ